เกิดอะไรขึ้นกับแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจถึงกับต้องออกมาโพสต์แบบนี้กลางดึก ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับทาง บอสโจ เอามาสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าพี่น้อง ซึ่งต้องบอกว่านะครับผมเนาะบอสโจ ออกมาโพสต์แบบนี้กลางดึก หลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับผมเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม อะไรและแบบไหน ซึ่งบอสโจได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ของบอสโจเองหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะกลางดึกได้พี่น้องช่วงประมาณ เที่ยงคืน นะครับผมเนาะบอสโจได้ออกมาโพสต์ ซึ่งบอสโจได้โพสต์ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเรียกแอดมินมาคุย มาถามเพจสาวน้อยทำไมไม่ไลฟ์สด หลายวันมากๆแล้ว แฟนๆถามมาเยอะมาก ผมอยากรู้เช่นกัน เพราะมีอะไรผิดปกติ จากผมสังเกตการณ์และมีเรื่องเงินด้วยว่าซั่นเด้พี่น้อง ซึ่งบอสโจทิ้งท้ายว่ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวด้วย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเนาะกับแอดมินสาวน้อย ก็เป็นที่น่าสังเกตพี่น้องของแฟนคลับ FC ล่ะของอีหลาน้อยเฮาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ที่บ่เห็นทาง แอดมินนะครับผมเนาะของทางสาวน้อย เพิ่นไลฟ์สด ก็เลย อาจจะมีคนทักไปเนาะครับผมเนาะสอบถามทางบอสโจ หรือตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตกับทางบอสโจเพิ่นไป บอสโจเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียก แอดมินมาคุย มาถามนะครับผมเนาะเกี่ยวกับ เรื่องไลฟ์สดทางเพจเป็นหยังคือบ่ไลฟ์สด แล้วก็ มันมีหยังผิดปกตินะครับผมเนาะจากที่บอสโจสังเกตอยู่ อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้ถ้าถามถึงความ คิดของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสาน บ่ขอออกความคิดกันแล้วกันพี่น้องเพราะเรา ไม่รู้จริงๆในเรื่องนี้นะครับผม เราติดตามเพจติดตาม YouTube นะครับผมเนาะ มันก็ผิดปกติตามที่บอสโจเพิ่นว่าแหละพี่น้อง บ่เห็นไลฟ์สดคือบ่มีไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะบางเที่ย คลิป ที่ลงมา ก็ปิดคอมเมนต์นะครับผมเนาะ FC บ่สามารถที่จะเข้าไปคอมเมนต์ ได้อันนี้ก็มีการทักท้วง เรื่องคอมเมนต์นะครับผมเนาะในมุมมองของบ่าวอีสานบ่าวอีสานมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของที่มีคอมเมนต์เกี่ยวกับการพนันหรือเปล่าที่มีผู้ใส่ยูทหลายๆยูทนะครับผมเนาะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเว็บการพนัน ซึ่งทางแอดมินของช่องน่าจะกลัวเรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยปิดคอมเมนต์ไปบ่ให้คอมเมนต์ ซึ่งพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพง FC หลานน้อยหลายท่านก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนาะครับผมเนาะแล้วก็รวมถึงบอสโจนำพี่น้องที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าใครบริสุทธิ์ใจก็อยู่ ใครนอกกรอบ ใครนอกกติกา ไม่ต้องอยู่ ที่เห็นมาตลอดใครคอร์รัปชันองค์กร อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ทนสักราย ซึ่งตามที่บอสโจมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าของแบบนี้ น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอีหลี เพราะบอสโจถึงกับใส่คำว่าใครนอกกติกาไม่ต้องอยู่นะครับผมเนาะใครบริสุทธิ์ใจก็อยู่ ใครนอกกรอบนอกกติกาไม่ต้องอยู่ ที่เห็นมาตลอดใครคอร์รัปชันองค์กรอยู่ไม่ได้สักคนนะครับผมเนาะอยู่บ่ได้สักรายล่ะพี่น้อง ซึ่งก็ตามที่บอสโจมาคอมเมนต์ก็น่าจะชัดเจนนะครับผมเนาะว่ามีเรื่องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งบ่าวอีสานบ่อยากฟันธงดอกพี่น้อง อยากเบิ่งบอสโจนะครับผมเนาะเพิ่นเรียกมาคุยอาจจะมีการอะไรเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า หรือเป็นไปตามที่บอสโจเพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นสังเกตการณ์หรือมีสิ่งผิดปกติเป็นตามที่บอสโจคาดการณ์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันพี่น้อง แฟนคลับ FC สาวน้อย แฟนคลับ FC หลาน้อยเฮาก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเนาะครับผมเสี่ยนนท์เองJB เองเนาะครับผมเนาะท่าน โอ้หลายๆท่านเนาะครับผมเนาะที่แฟนคลับ FC น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเสี่ยบี้เองรอชมเหมือนกันค่ะนะครับผมเนาะนานแล้วบ่เห็น อีกแล้วสันเดย์แฟนๆ FC หายไปเยอะครับ ใช่ค่ะ ไม่ไลฟ์สดมาหลายวันแล้วสันเดย์ จริงค่ะ บอสแอดมินไม่ค่อยทำงานเลย กะหลายๆความคิดเห็นพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เรื่องที่มีพี่น้องทักท้วงการปิดคอมเมนต์เข้ามา บ่าวอีสานมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของมีการคอมเมนต์เว็บการพนันมากกว่านะครับผมเนาะ ซึ่งเราไม่รู้ระบบของแอดมินสาวน้อยหรอกพี่น้องว่าแอดมินหน้างานสามารถปิดคอมเมนต์ได้หรือเปล่า หรือการปิดคอมเมนต์จะเป็นแอดมินหลังบ้าน อันนี้เราบ่ฮู้ระบบอีหลีเนาะครับผมเนาะ ก็เลยตอบบ่ได้พี่น้องว่า การปิดคอมเมนต์เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับผมเนาะ แต่ 90% บ่าวอีสานมองว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับการพนันมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาของแอดมินเนาะครับผม ส่วนเรื่องการบ่มีการไลฟ์สด อันนี้เราก็สังเกตหลายมื้อแล้วก็บ่มีอีหลีอะล่ะนะครับผมเนาะ ก็เป็นตามที่บอสเพิ่นเว้า บอสเพิ่นโพสต์ ส่วนเรื่องคอร์รัปชัน เรื่องนอกกรอบเนาะครับผมเนาะ นอกกติกา เรื่องเงินเงินทองทอง อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่รู้จริงๆ ก็เลยบ่ขอฟันธง ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ มื้ออื่นอาจจะมีความชัดเจนหรือ เพราะตอนนี้บอสโจน่าจะอยู่อุดร น่าจะมาเนาะครับผมเนาะ เพราะเห็นถ่ายคลิปกับเพื่อนๆยูทูบเบอร์ เพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์ของทางบอสโจอยู่ น่าจะอยู่แถวๆอุดรน่าจะมานะครับผมเนาะ น่าจะมีอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดนะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้พี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอที่บ่าวอีสานนำมาเสนอข่าวเนาะครับผมเนาะ นั่นก็คือมันเป็นข่าวสารนะครับผมเนาะ ในวงก็เลยเอามาเว้าเป็นคลิปเป็นข่าว อันนี้พี่น้องคงจะเข้าใจเนาะครับผม ส่วนรายละเอียด อันนี้เราก็ต้องรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งจากทางวง จากทางบอสโจ เราจั่งสิกล้าฟันธงกันแล้วกัน ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม